กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้พวกเราก็มาอยู่กันในเกม Miniworld เอาชีวิตรอดตอนที่สองแล้วนั่นเอง เย้ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราก็จะไปลงเหมืองหาแร่กันนะครับท่านผู้ชม ไปใช่แล้วก็จะไปลงเหมืองหาแร่ ซึ่งเราก็จะขุดลงไปด้านล่างตรงนี้กันนะครับ เออใช่ แล้วก็ว่าจะมาหาแร่เพื่อที่จะเอาแร่เนี่ยไปทำเป็นพวกอุปกรณ์ชุดเกราะอะไรพวกนี้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปขุดกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม เย่ไปกัน ตอนนี้ผมก็เตรียมของแล้วเยอะก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราขุดตรงนี้กันเลย ปึ๊บ แล้วผมก็จะขุดลงไปให้เป็นแบบขั้นบันไดลงไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวปักไฟด้วย เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมืดนะครับท่านผู้ชม นี่เราก็ขุดไป ซึ่งเสียงหมาก็อาจจะดังนิดนึงนะครับ ก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวเราขุดลงไปเลย ซึ่งข้างล่างตรงนั้นก็อาจจะมีพวกแร่ทองแดง แร่เหล็กอะไรพวกนี้นะครับ แร่ที่ผมอยากได้ เออ เป็นไง เจ๋งไหมครับท่านผู้ชม จะเอาพวกแร่ไปทำเป็นอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ ปึ๊บ ขุดลงไป เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้วิธีนี้นะครับ นี่ วิธีสูตรของผมเองนะครับ คือเราจะขุดไปเป็นสองบล็อก แล้วก็จะปรับเป็นมุมมองแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่องดูว่าตรงไหนมีถ้ำนี่ สมมติว่าตรงนี้มีถ้ำ แล้วก็จะขุดลงไปตรงนี้นะครับท่านผู้ชม โอเค ซึ่งมันก็อาจจะดูขี้โกงนิดหน่อย แต่ว่าเพื่อเพิ่มความเล่นง่ายของผมนะครับ เราก็เลย เออ ขออนุญาตปรับเป็นมุมมองแบบนั้นนะครับท่านผู้ชม เราก็จะได้แบบหาแร่ได้แบบไวๆหน่อยนะครับ เออ ใช่ ปึ๊บ เลย ยาวไป ขุดลงไป โอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่เราถึงถ้ำแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ถึงด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม ว่ามันมีแร่อะไรนะครับ ไป ไปกันครับท่านผู้ชม จะไปหาแร่กันอันนี้ ผมว่ายังขุดไม่ได้นะครับ ต้องมี ที่ขุดทองแดงนะครับท่านผู้ชม ปุ๊บอ่าโอเค ตัวอุ๊ยค้างคาว ต้องจัดการละ โหมันดูดเลือดด้วยครับท่านผู้ชม นี่ ดูดเลือดเหรอตาย ตายไปซะ โอ้นี่ไงครับผมเจอ ของที่ผมต้องการแล้วนะครับ นี่แร่ทองแดง โอเคขุดกันเลย ปึ๊บ อ้าวมีก้อนเดียวเองเหรอ เอา มีแค่ก้อนเดียวเองครับท่านผู้ชมโอ้ อุยนี่เอาไม่ใช่ นึกว่าแร่ทองแดงที่ไหนได้ เป็นเห็ด อ๋อนี่ไงครับเจอแร่เหล็กแล้วนี่ไงครับท่านผู้ชม ไอ้ค้างคาวไม้เกี้ยว นี่นี่ ตายไปซะ อุ๊ยเจอหิมะด้วยครับท่านผู้ชม อุ๊ย ทำไมมันถึงเป็นหิมะอู้นี่ไง นี่ไงครับท่านผู้ชม แร่ทองแดง โหติดแล้ววะเนี่ยเอ้า ทำไมขึ้นไม่ได้อะ โอเคงั้นเราขึ้นตรงนี้นะครับท่านผู้ชม บูแร่ทองแดงสุดยอดเลย แจ่มเงาเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะขุดแร่สีฟ้าอันนี้อันนี้ไปด้วยนะครับ ก็เป็นเป็นแร่ ผลึกพลังงานควบแน่นนะครับ นี่ขุดไปเลย บล็อกนี้เราก็จะเอาไปเผาถ่านนะครับไอ้แร่สีฟ้า อันนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคขุดไป ขุดเยอะๆเลยปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ขุดไปนะครับท่านผู้ชม ไปครับชิวๆไม่ต้องรีบนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้เราอีกอีกยาวไกล แต่ผมก็อาจจะทำสักแค่สิบนาทีก็พอนะครับท่านผู้ชม หรือไม่ก็ สิบสองนาทีนะครับ โอเคขุดเลย ตอนนี้พวกเราก็ มากลับมาด้านบนแล้วนะครับตอนนี้ผมว่าเดี๋ยว เรากลับขึ้นมาเผาแร่สักนิดนึงนะครับนี่ แร่ที่เราได้มานะครับ เป็นแร่ ทองแดงนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราขึ้น ไปนอนสักแป๊บหนึ่งนะครับอืม เย่โอเค อันนี้ก็เป็น ชั้นสองของบ้านเรานะครับท่านผู้ชม ก็มีที่ชมวิวด้วยนะครับก็สามารถ มองทะลุผ่านด้านนอก ได้นะครับท่านผู้ชม โอเค ลงไป ไปดูแร่ของเราสิ ปุ๊บอ้าได้สามก้อนแล้วเดี๋ยวเราเอามาทำเป็น ที่ขุดกันนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเราจะเอาไปขุดแร่อันนั้นนะครับ แร่ที่มันต้องใช้ที่ขุดทองแดงขุด นะครับนี่อ่ะไปเลยครับ ปึ๊บแล้วเราจะครับอาวุธด้วย ครับหอกนะครับท่านผู้ชม งั้นเราก็ เผาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเราจะลงไป ขุด แร่เหล็กกันนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ ลงมาด้านล่างแล้วเดี๋ยวเรามา ขุดแร่นี้ก่อนกันเลยนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บนี้ได้เลเวลด้วย เลเวลสามแล้วครับท่านผู้ชม เพราะว่าแร่พวกนี้มัน ได้เลเวลเยอะนะครับเวลาขุดแล้วนะครับโอ้เจ๋งมากเลย นี่ครับแร่เหล็กที่ผมจะขุดนะครับนี่ตรงนี้เลยปึ๊บ อ๋ออ๋อนี่นี่ ต้องใช้ที่ขุดทองแดงนะครับ ถ้าเป็นที่ขุดหินขุดไม่ได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคมีรอบๆไหมอ่ามีมีมี มีก้อนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เวลาเราขุดแร่เนี่ยนะครับเราต้อง ขุดรอบๆด้วยนะครับจะได้รู้ว่าเฮ้ย มันมีแร่ อื่นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม โอเคตรงนี้ไม่มี เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันมี เพราะว่ามันมีอีกฝั่งนึงนะครับไอ้แร่เหล็กนะครับท่านผู้ชม ไปยิงยาว เดินไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วิ่ง มันอยู่แถวๆนี้นะครับแร่เหล็ก ที่ผมเจอ อ่านี่ไงเจอแร่นี้กันครับท่านผู้ชม แล้วก็เก็บไปเลยนะครับ ซึ่งมันก็ได้เลเวลเยอะดี ก็เป็นอะไรที่ ดีนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปตี monster ให้มันเหน็ดเหนื่อยนะครับ ที่ตรงนี้นี่ไงเจอแล้วครับแร่เหล็ก ปึ๊บขุดเลย เข้าเว็บอ้าวหมดแล้วเหรอ เราต้องขุดรอบๆด้วยนะครับ ท่านผู้ชม ปึ๊บอ่าไม่มีแล้วหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะขุดตรงนี้ด้วยนะครับ ทางนี้กันบ้างดีกว่าอ้าว ทางตันแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะขุดแร่ตรงนี้ด้วยปึ๊บปึ๊บ โอเคขุดเลย ใช่ไหมครับอ้าวหมดแล้วโอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแร่ทองแดงนะครับโอ้เยอะเลยครับท่านผู้ชม แบบนี้เราทำชุดเกราะได้แน่นอน นะครับ เอาไว้ป้องกัน monster อะไรพวกนี้ โอเค เนี่ยไปไปทางนี้มั่งนะครับท่านผู้ชม โอ้มีค้างคาวด้วย นี่แน่ ตายเลย ปึ๊บอ้าวทางตันแล้วครับท่านผู้ชม โอเคอุ้ยมีแร่เหล็กด้วยครับท่านผู้ชม ขุดกันปึ๊บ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  อืม ปึ๊บโอเคมีไหมรอบๆเดี๋ยวขุดรอบๆก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคหมดแล้วครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเรา กลับบ้านเราดีกว่านะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กลับบ้านไปเผาแร่กันดีกว่าท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็กลับขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ก็เอาของเก็บแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ ปึ๊บปึ๊บแป๊บนึงนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดพลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ขออภัยที่พูดผิดนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เย้